ตอนนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดครับกับโปรเจกต์ Ton Realm นะครับและนี่คือเกมบน Tron นะซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็มีการเปิดมิ้นท์กล่องมาอย่างยาวนานเรียกว่าก็น่าจะเกือบครบเดือนแล้วแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาประมาณ เจ็ดพัน กล่องแล้วนะครับก็เป้าหมายของเขาก็คือ แปดพัน แต่จริงๆเนี่ยมันก็ผ่านเป้ามาต้องเยอะแล้วนะทั้ง สองพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน อะไรอย่างนี้แต่ประเด็นสำคัญนะครับของตัวเกมนี้เนี่ยคือเขาเนี่ย ได้มีการเปิดนะครับในส่วนของโหมด PVP เร็วๆนี้เดี๋ยวแอดจะมีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับในส่วนตอนนี้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการเปิดตัวละครเพื่อขุดเหรียญไปก่อนนะครับในส่วนของตัวทอนเนี่ยตอนนี้ก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ นะครับซึ่ง เออมันก็จะแพงขึ้นตามตัวกล่องที่กำลังจะหมดนะครับเพราะว่าถ้านี้เนี่ยเต็มอยู่ที่มองแล้วนะครับเขาคงให้เต็มประมาณหมื่นหนึ่งอะหรืออาจจะ แปดพัน ก็อยู่ที่เขาประกาศอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของแรงขุดเนี่ยแอดสามารถนำมาทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวละครได้อย่างเช่นนี้นะครับแอดก็อัพมาเลเวลเก้าแล้ว เราสามารถนำตัวละครเหล่านี้เนี่ยไปทำการต่อสู้ในโหมด PVP ได้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการเพิ่มพลังไปเรื่อยๆนี่คือพลังต่อสู้นะเราพยายามอัพนะครับเพื่อเพิ่มพลังต่อสู้ ต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะมาอ่านตัว white paper เพิ่มเติมได้นะครับว่าเราเนี่ยเอ่อต้องการจะ ได้ rate ตัวไหนเนี่ยแล้วมีอะไรเนี่ยเราก็สามารถมาอ่านเพิ่มเติมค่าพลังมันก็จะมีบอกนะครับ คือแอดเนี่ยได้ตอนนี้เนี่ยแอดได้ตัว R มาแล้วก็อัพมาเรื่อยๆครับมันก็จะมีค่าพลังตันอยู่นะ หรือเปล่าไม่มีนี่นะค่าพลังมันก็ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะมีอันนึงก็คือถ้าเรา random มาใช่ไหมครับค่าพลังมันจะไม่เท่ากันก็คือมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน อย่างแอดเนี่ยเปิดมาแอดได้ ห้าพัน เลย แล้วก็ ไอตัวนี้ครับก็เห็นไหมครับมันก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน แล้วแต่ว่าเราเปิดได้ตัวไหนนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวละครซีซี่ก็อยากได้เหมือนกันนะ อ่าก็ ในส่วนของตัวรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะบอกวิธีการซื้อหีบ นะมิ้นเหรียญแล้วก็เราก็จะนำไปทำการ PVP ได้นะครับก็อยากให้ ทำการอัปเกรดนะครับเพื่อทำการ PVP นี่ครับเดี๋ยวมันจะมี เอ่อโหมด PVP ขึ้นมานะครับอันนี้คือโหมด PVP นะนี่เห็นไหมครับในโหมด PVP ผู้เล่นสามารถท้าทาย ได้แต่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับก็คือเขาบอกยิ่งทีมแข็งแกร่งเนี่ยเราก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถชนะได้ ในส่วนของอีเวนต์นะครับก็จะมีเรื่องของกิจกรรมนะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนลุ้นรับหนึ่งร้อยทอนเลยนะครับนี่ครับคือกิจกรรม แต่คือแบบเขาบอกว่านักรบอะไรนะ นักรบฟันทอง เอ๊ะ ฟักทอง ฟักทองไม่ใช่ฟันทองนะ ฟักทองนะครับ แต่ว่าแหมมันคำมันใกล้เคียงใช่ไหม แต่ละตัวเนี่ยที่ถูกเรียกออกมาในกิจกรรมจะได้รับถึง หนึ่งพัน นะครับ ที อาร์ ที ตัวเหรียญโทเค็นนะครับ โอ้เรียกว่าโหดจัดๆเลย คืออารมณ์มันเหมือนกับว่าเขาอยากจะให้คนมิ้นมา คือแอดมองว่าถ้าเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยก็มีโอกาสลุ้น หนึ่งร้อย ทอนใช่ไหม แต่มันก็จะมีความเสี่ยงที่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไปทำการเปิดในโหมดของโหมด earn ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดว่าเออลองหยอดก่อนเพื่อที่ว่าเออจะอัพอะไรเงี้ย คือหยอดเบาๆอย่างแอดเนี่ยก็หยอดแค่ห้าตัวนะครับ เนี่ยแอดก็หยอดไปเบาๆเองห้าตัว แล้วก็อัพมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ แอดก็อัพอัพมาเรื่อยๆเลย ก็คือยังไม่รู้ว่าเขาจะ earn ได้ตอนไหนนะครับ แอดก็เลยรอดูก่อน แล้วก็ในส่วนของทหารการอัปเกรดนะครับ ก็จะใช้เหรียญ ที อาร์ ที นะครับ ในการที่เราเนี่ยต้องอัปเกรดเพื่อนำไปทำการต่อสู้ครับ มูลค่าในระยะยาวครับ โปรเจกต์นี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าได้รับทหารเนี่ย ตอนนี้สามารถทำการอัปเกรด ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ในระยะยาวครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราใช้ทหารเนี่ยเพื่อเข้าร่วม พี พี จะได้รับเงินนะครับ เป็นต้นหรือขายพวกเขาในตลาดก็ได้เหมือนกัน ก็คือเราจะไป พี พี ก็ได้รับเอินเป็นเงิน หรือเราจะนำไปขายในตลาดเนี่ยก็ได้รับคืนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทีมของเกมนี้นะครับ เขาเปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิทอนนะครับ แล้วก็ วี ซี เอส บางส่วนเนี่ยและทูตของทรอนเนี่ยข่าวใหญ่ประมาณเร็วๆนี้ครับ อ่า ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปตัวอย่างนะครับว่า พี พี เป็นยังไงนะ ในส่วนของโหมด Battle หรือ พี วี พี เนี่ยก็ให้เราเลือกตัวละครนะครับที่เราต้องการนำไปทำการต่อสู้ในสนาม Battle ซึ่งแอดก็มองว่าอาจจะแบบเหมือนกับพวก Battle Royale เนาะ เพราะว่าเราจะต้องหาห้องแล้วก็ลงไปเพื่อทำการต่อสู้ที่เห็นในตัว White Paper เนี่ยมันก็จะเป็นฉากใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวละครเยอะๆเนี่ยลงไปแล้วก็ทำการโจมตีคือหาห้องแล้วก็ไปตีตีกันใครอยู่รอด มันก็จะได้ตามลำดับนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ